เหลืออีกสามสี่ไร่ข้างล่างนี่นะ เหลือสี่ไร่ข้างล่าง อันนี้ก็ข้าวเตรียมไว้ซ่อม เอออันนี้ก็เออ หว่านข้าวยังก็ข้าวกอเท่าต้นตาล ดูแล้วโอ้ยกู ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้ววะ เอาได้มันได้สักครึ่งของปีที่แล้วเด้อ เก้าตันสิบตันนี่ก็พอได้อยู่ ราคาข้าวก็ตกต่ำโอ้ แย่เลย ข้าวก็ห่าง ดูมันหวานเนี่ยกอข้าวกอเท่าต้นตาลนะมั้ง โอ้กู ขาดทุนยับเลยปีนี้เนี่ยโอ้โห หญ้าก็เยอะหญ้าก็หญ้าเจอหญ้าปลอมอีกโอ้ยยายาฆ่าหญ้ายายาปลอม พ่นไปสองสามเที่ยวก็เอาไม่อยู่ยัง เหมือนพ่นฮอร์โมนบำรุง หญ้านี่หามเนี่ย เอาบ่อยู่เลยโอ้ย